มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ รมว.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการดำเนินการในเรื่องของการวางแผน ในการที่จะช่วยเหลือและลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำแม่แจ่มระดมรถขุด ไฮดรอลิกลดน้ำเข้าคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่ นายธัญวัฒน์ภาคเพียร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ติดตามรมว.เกษตรนายอรรถกรศิริลัทธยากรเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและ เหตุดินถล่มจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนคาจิกิที่พัดผ่านเข้าสู่ภาคเหนือของประเทศไทยทำให้เกิดฝนตกหนักโดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินและเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ณโครงการฟื้นฟูแหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนแม่น้ำแม่แจ่ม ตำบล ช่างเขิง อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โดยคณะที่ปรึกษานำคณะสำรวจพื้นที่ ที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการประเมินความเสียหายและหาแนวทางช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานได้มีการสนับสนุนรถขุดไฮดรอลิกเพื่อกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณสะพานบ้านพร้าว เพื่อเป็นการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้จากนั้นจะดำเนินการต่อที่สะพานบ้านพระบาทพุทธอ้น เพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดพร้อมทั้งจัดเตรียมรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรสำหรับทำความสะอาดบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมอีกด้วย จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว